เหี้ยของตัวเองเป็นเสือเสือ
<laughs>
ไอ้สัส
Vamos.
อุ้ยไอ้ เหี้ย
Purpose purpose purpose
เออ
Vamos.
เออซื้อได้ซื้อได้
ไอ้นั่นเดี๋ยวไปก่อนเลย
ซื้อได้อยู่ซื้อได้อยู่
แบน
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
มันชื่อแบนโจเครื่องดนตรีมันอะ
เออเบนโจเบนโจอะไรเนี่ย
แบนโจ แบนโจอะจอโอโจ
เออเป็น โบจ็อบเลย เบนโจโบจ็อบอ่ะ
ฮะ
อ๋อไอตัวมึงไม่ซื้ออะไรเลยเนี่ย
กู กูซื้ออะไรได้เออ กูกำลังมาหาเชื้อเพลิงอยู่
มึงซื้อไอ้ยาก็ได้ไหม
ไปเลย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 กูซื้อมาละอันนึง
อะไรไหนตูน
อยู่ข้างหน้านู่นแหละไปเข้าไป โอ้ยช้าไร
มันไปทำเชี่ย มันไปทำเชี่ยอะไร
มันไปให้ซอมบี้กัดเลนอยู่นะ ซอฟติ้งแบ็ก
มันรู้ได้ไงวะ
เนี่ยมีในบ้านแล้วนั่นแหละ
เสียงซอมบี้มันหลอกอยู่
เชื้อเพลิงเชื้อเพลิงเชื้อเพลิง5 บาท
จะเป็นคาบาท
ไม่มันมีเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงแล้วก็5
อย่าบอกมันละ
บาทเลย หมดแล้ว ขอยัดแป๊บอย่าเพิ่งไป
มันหลายยังวะ
กูจองตรงท้าย
ตรงกลางตรงข้างในห้องนี่แล้วกัน
ไม่เอาไม่เอากูจองตรงอันนี้ตรงไกลๆกับหัวน่ะแต่ท่านน่ะ มึงเอาเป็นซิกๆไป
โอเคเสร็จแล้ว
ไป
บ้านด้านซ้ายน้องเอ้ย พี่กวาดให้แม่งกันหมดเลย
เผล
ไปจอด
เผลอกระโดดกำลังจะดูว่าข้างหน้ามีอะไรไหม
ไอ้เหี้ยรถแม่งไปคนใหญ่เลย
อื้อหือ
ไอ้ทำเห็นได้ไหมล่ะ
อะไรอะ
มึงก็ใช้อันนั้นถูกเถอะเบิ่งกระสุนเนี่ยมึงคิดว่ากระสุนมันหาง่าย
มันยิงผ่านนี่ได้
มันผ่านได้อยู่แต่ว่ากระสุนมันหายาก
เปลือง อะไรง่ายๆก็ทำให้ง่ายๆเถอะ
ไป หมดละไอ้เหี้ยหมดประโยชน์ละตรงนี้
ไอ้ตูนมันทำอะไรวะเนี่ยมันเอา
ทำเหี้ย
pickaxe ไปทุบนางฟ้าอยู่น่ะ
เฮ้ย
ชุดแกะสลักไง
เหี้ย อะไรแค่นมเนี่ย
เออแบบ มันไม่ค่อยติดเลทนะไม่ถูกใจ
มันไม่ค่อยติดเลท ไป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 
ไม่กูน่าจะเก็บอันนั้นไว้
เก็บอะไรเก็บฟาร์มโม
แหม่ เก็บล่อ เอาไปขาย
ฟาร์ม มองหน้าหาเรื่องไอ้สัส
อืม งอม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  อร่อยเนาะ
หืม
เอ้ยข้างหน้ามีข้างหน้ามี
มี
หินอ่ะ
มีอะไร
หินอ่ะ
เออมีอะไร
เหี้ย
ทางขวาเห็นไหม
นี่
เอ้าเนี่ยหินแล้วก็บ้านนะ
คน
พูดแบบเกมชิบหายเลยเหี้ย
อืม มึงโดนโชเวลหน่อยไหมอีเหี้ย
เฮ้ยระวังนะ
เฮ้ย หมาหรือโจร
มา
หมาเฉยๆ
มา
ธรรมดา
ไอ้เหี้ย
กูบอกระวังไม้เหรอ
มึงไม่จะบอกระวังหมาไอ้มึงบอกระวัง
ไม่ก็ระวังไงระวังไม้ เผื่อมันทำให้ดีดแล้วสุขภาพไม่ดี
เหี้ย
ก็ใช้อย่างพอเพียง พ่อหลวง
โอ้ยเหี้ยมัน เก็บไปได้อีกอะ
<laughs> พ่อหลวงท่านสอนไว้
ครับไอ้กระสุน
ใช้อะไรก็ใช้อย่างพอเพียง เหมือนม้าใช้เยอะไปก็ไม่ดี
เหี้ย
ไม่ได้บอกห้ามใช้
หมาอะไรเหี้ยหมาอัดเม็ดหรือหมาอะไร
ไอ้น้ำอย่างหน่อยเองต้องมีหมาสักตัวด้วย
อืม
มันออติบนโหลดได้ไอ้เหี้ย
ลูกซองกระหน่ำยิง
ไป
กดรีโหลดอ่ะ
ต้อง ไปเจอไอ้หมานั่นน่ะ หมาของไอ้โจรน่ะ
มือหรือมือจับไม้ก็ได้
ลองเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยพูดพูด
เฮ้ย
อะไรวะ
ตัวอะไรระวัง ของมาตก
เอ้ยเอ้ย
คือเร็ว
มันเห็นว่าเอาเข็นขกขึ้นภูเขาอะไรเหี้ยวิ่งตามรถไฟยังไงวิ่งให้ทันวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย กูนึกว่าจะทัน กูได้ป้อมปืนอะ
ไม่
เออ
แต่ไม่มีกระสุนนะ
เอาปืนน่ะ
ป้อมปืน
ก็ค่อยซื้อ
ทำไมกูรู้สึกกูไหลวะ
เออมันไหลเมื่อกี้กูเห็นอยู่
Roblox
เออ
เขาเรียกว่า Roblox สไตล์
ระบอกสไตล์มันพักไอ้เหี้ย
หมาป่าสองตัว
มันมีอะไรไหมเนี่ย
ไปหยดลูกปันไปหยดลูกปันตัวนี้แน่นอนเออลูกปันตัวนี้ทำให้กูบักเออ มึงเห็นไหมตาสีแดง
โอ้ย โอ้ย
ในยามค่ำคืน
ไม่ใช่บ้านละเมืองไอ้เหี้ย
ไฟมา
แวะไหม
ไม่ไหว
กูมีปืนอยู่นะ
มันไม่ไหวไงไอ้เหี้ยมันจะลงไง
ลง
หืม
ไปจอดไปจอดท้ายเมืองเอาอะ
ตรงเนี้ย
เดี๋ยวกูไปเลยดีกว่าวะแม่งวันหมาป่าเหี้ยอันตรายเกิน
เอา
กูได้บอกนี่เดี๋ยวแม่งจะลงจริงๆไง
แม่ อันนี้ถ้ามาหอนอย่างเดียวน่าจะ
น่าจะแม่งวิ่งตามเต็มอะ
แวมไพร์ไม่ดิ
ไม่เป็นไร
ถ้ามันไม่มีอะไรก็น่าจะ โอเค อะไรวะ
เรื่องเสียงเพลงมันอยู่ไหนอะ
ซอมบี้ปะ
ไม่รู้แล้วค่อยไปเมืองนาหนูดีกว่า
อืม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 
ครับครับเอเดี๋ยวเอาของไปขายแล้วเราขับทะลุไปเลยตอนขับกระชังมัน
นี่ไงมาป่า
อืม
อืมตอนมาป่าไงหลังเรียนวิ่งอยู่
ข้างหลัง
กูนึกว่าจันคืนแดงแม่งจะอันนี้
อะไรวะน่ะเฮ้ยเชี่ย วอมูส
เฮ้ย เนี่ยมาเนี่ยเอาจะได้
กูได้แล้วกูได้แล้ว
นี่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  เอาติดเอาติด อ๋อ
วอมูส
เมื่อกี้มันอยู่แถวนี้
ไอ้พูดมึงรู้ไหมกูไม่ได้เอามาไปติดนะเลย
เอามาว่าเหยียบไปเลย
เออกูอันไอ้อะไรวะเก็บมาเข้ากระเป๋าไปเลย
อุ้ยเชี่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 ย
เป็นไรตูน
ตกใจสัตว์เลย
มันมีอะไรตกใจ
เชี่ย เออกู แม่กำลังหาอยู่ไงแล้วกูไม่
ไอ้พูด ไอ้พูด
กูคิดว่ามันอยู่ข้างนอก
เอาซ้อมตีแป๊ก
มัน ไม่มีอะไรนะ
กูหนีกำลังประกอบร่างมาอยู่
ป้องป้องป้อง
ทำอะไร <laughs> มันจะมีเหี้ยสักสี่ตัว
เอ้าเผื่อมันมีตัวอะไรไม่รู้ก็แตกร่างเลยแตก หลายตัว
เฮ้ยมันไม่มีตัวอะไรมาจริงๆอ่ะ
ก็ทำ
โอ้มันเช้าแล้ว
ก็ดีแล้ว
ตังค์แม่งมีตังค์มีอยู่5 บาทเอาคุย <laughs> มึงเอาตังค์มาทางไหนเหยียบๆมึงเอาซีเวอร์ไปขายใช่ไหมนะ
ใครวะ
เก็บสามสามสี่เดือน
ไอ้ดาวมันเอาแก้วซีเวอร์ไปขายกูกำลังจะไปเก็บแม่งก่อนไอ้เหี้ย
เออ เนาะ
ทำก็แก้วซีมือมันไม่พอยาใส่ก็ไอ้พุทธไอ้เหี้ยกู เก็บศพกูโจทย์ได้ กูก็เลยว่าหมูเอ๊ะทานเหลือเยอะไหมจะได้ซื้อไปให้
ซื้อมันจะก่อนก็ได้
กูซื้อมาสามก่อน
อืม
กูมีฮิวแมนทอยสองอันสองตัว
Human Torch
ของเล่นมนุษย์
ไปเลยไหม
กันสมิธอยู่ไหนวะนะ อืม เอาอะไรดีหนอเอานี้ก็แล้วกันตังค์ไม่ค่อยมี
ทำไมหล่นแล้ววะล่ะ
เดี๋ยวถ้าทำไม่รอไอ้ตัวกูเดี๋ยวขี่มาไปรอเลยกัน
มึงจะเทคมาโหดเลย
เอ๊ะ ทำไมมี
อืม
ฝืนปิ้ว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  แปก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 
ยิงก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เออ ปิ้วปิ้วปิ้วเฮียอวตารโคตรหล่อเท่อะดูดิ ดูกล้ามอกกล้ามขาเลย
เว้ย มันจะค่ำแล้วนะ
ดีดีดี
อีก มันจะ11ละ
กูลึก
ไปไปเลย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 
เอาเอา
รถไฟ
ไปเลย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 
น้ำมัน น้ำมันหมดไอ้ที่
ปะปน เอามามดนะ
น้ำมันก็เอาเงี้ย เชื้อเพลิงเอาอันนี้ไปใส่เชื้อเพลิงก่อนไหมเออ
เฮ้ย มึงจะไปไหน
เอาอะไรไปใส่
เออกระบอกน้ำมันมดนะไอ้เหี้ยไปต่อ
เอาไอตัวเนี้ย
ขออันนี้ เออเอามาไปเลย
เฮ้ยมากูนี่ทานเนี่ย
ก็มันเก็บได้อะมา
เอามากูมาไอ้เหี้ยอะไรมึงเอามาปากมาปากยำคำกูไปยังไหน
เดี๋ยวไอ้เหี้ย เดี๋ยว
เผาแล้วหรือเปล่า กูว่าเผาแล้วแหละกูว่า
เหี้ย ฐานกูซื้อไปให้ไอ้เจ้ามา เบียดเบียนหมากูอีก
มา เอาลง
ไอ้ขับตะเลิดไปเมืองใหญ่เลยไป
เฮ้ยเดี๋ยว ลังบอลน่ะ
นั่งอะไร
โอ้แม่งหินไอ้สัส
ไปเลย
โคตรตาถั่ว
โอ้ไม่ได้คอมดีไปพี่หรอก
คอมกู
ความดีไม่ดีมัน
คอมกูจองมึงอีก
ความดีไม่ดีมันเกี่ยวกับดวงตาคนอะไรเหี้ย นู่นของแท้น่ะนู่นขนาดของแท้
อะไร
โคตรเลยว่ะจอดก่อนด้วย กูขี้เกียจยิงให้ทีละตัวได้เนี่ย
กูจะเห็นไหมล่ะไอ้เหี้ย อ้าวตายแล้วนะ
ตายหมดแล้ว
มีกี่ตัวบ้างนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแบ่งเขาละสองไป
เฮ้ยกูยิงมดบอกแห่งแบ่งคนละสองเว้ย
ไอ้กูยิงนะกูยิงด้วย
ไอ้เหี้ยมันเอาไปหมดเลย เฮ้ยมาไปเชื่อเพอดิโอ้โหมันเจ็บมาไปเลย มันเจ็บมาเขาเป่าไอ้เหี้ย
มึงให้ไหมพูดมัน เอากลับไปหารถไฟนี่ตูน
อ่า
ไม่ต้องหรอก ให้กูเลยเนี่ยดีออกกำลังกาย
เดี๋ยวมันจะข้ามกูอยากเจอเมืองใหญ่ก่อนเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่วัน ถ้ามันไม่แค่มันเป็นแค่แบบวันของซอมบี้กูจะเอาอะ
ตอนนี้5 โมง
ข้างหน้ามีโรงนาหรือเปล่าหรือเมืองใหญ่เออเมืองใหญ่
ไปเลยพุทธฉับชนกูไปเลย
เอาอยู่ข้างนานนะ มึงขี่มานี่นะ
เออ
เมืองใหญ่ข้างหน้า
เสียงมา เฮ้ยเหี้ยวะ
เฮ้ย ยิงไม่เข้าวะ
เฮ้ยเค้กมาโฮเลยเฮีย
เฮ้ยกูได้ยินเสียงพ่อกูเหี้ยเดี๋ยวกูไปหาพ่อละ กูเปิดกูไป
โอ้ยโอ้ย
เหี้ยโอ้ยโอ้ย กูกำลังเค้กมาโฮอยู่ไอ้เฮีย
เออเจอป้อมปืนอีกแล้วเนี่ย
โอเคดี
โอ้ยโอ้ย
เออ ตายละ เอา มึงระเบิดแล้วนะ
เมืองคนเล็ก
ไม่มีธนาคารไม่มีชีวิตชีวา
ไม่มีอะไรเลย เก็บของเฮ้ยเฮียมันค่ำละ
ไม่ต้องสนถ้ามันไม่ใช่จันตัวใหญ่
แต่นี่มันประจันใหญ่ไงเฮีย
เฮ้ย เออกูเก็บของกูไปละเก็บของให้ดูกัน
เก็บเชื้อเพลิงก่อน
เอาหมดเลยเหรอ
มีแค่นี้แหละ
วิ่ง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 
แล้วค่อยไปดูเมืองต่อไปก็ได้
เชี่ย เฮีย
มาแล้วไอ้เด็กแป๊บแป๊บเดียวได้ เฮ้ยพักกูดิ เฮ้ยพุทธเร็วๆดิ
มามันหันยากมากเลยเฮียกูบอกก่อน
สัตว์ กูมึงขี่มาเนี่ยเสือกมาโคตรชายนะ
มามันหันคนละทางไอ้เฮียไป
ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
กูมีเก้าอี้แล้ว
ไอ้วู้
เหยียบมา
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เหยียบมาไปเลย
เกือบตายพวกเลยไอ้สัส เกือบฟินน่ะบอกเลย
แม่ง แม่ง <coughs> เหยียบมาดังเอ๊ะเลยเฮีย
นี่กูมึงตายแล้วกัน
อืม มีคนบอกว่า
ใครมาวะ
ถ้าขึ้นมหาลัยแล้วกูไม่ตายเพราะลงเพราะเป็นเอ้ย ถ้ากูขึ้นมหาลัยแล้วกูไม่เป็นเบาหวานนะ
เป็นโรค
ไม่ดิ
ใคร
มีคนบอกว่าถ้ากูขึ้นมหาลัยกูเป็นเบาหวานแน่เลย
เป็นไรอ่ะ
น้ำตาลในเลือดต่ำ
สูง
สูงหรือต่ำ
สูงอะไร กินกูกินไอตอนโอเปนเฮากินน้ำหวานแค่ 4-5 แก้วเอง
โอ้ ยากเกี่ยว
เล่นอะไรกันอยู่วะ
กูไหม กูไม่ได้กินแก้วเลย
ก็
กินแต่ไอติมกูเนี่ยไอ้เหี้ยกินไอติมกูจะอีเหลี่ยนเลยนะ
โอ้กูเนี่ย
มีชาเขียว โกโก้ชาไทยอยากกินแต่ไม่หมดอะทำไมอะทำไมจะกินชาไทยแล้วหมดตลอดเลยวะ
เมื่อกี้ของกูว่าชาไทยน่ะน้อยไอ้พุทธ
เออ
ชาไทยแบบบีบอะ
อุ้ยตังตังตัง
อ้าว
ขายไม่ได้
อ่าครับสวัสดีครับ
เอ๊
เชะเอ้ามันถ่ายนานๆไอ้เหี้ย
เดี๋ยวได้กูขอได้กูขอได้กูขอได้ เดี๋ยวนะ เอออี ไม่นี่
เล่นไรกันอยู่เนี่ย
เราบอก มาถ่าย
ไหนแล้วมึงลองกดดู
อาวีไหม
ปฏิโท
อาวีนะก็ได้อยู่ดิ
ไอ้หลับ ไอ้หลับมึงรู้ไหมไดโนมึงหายไปไหน
ฮะ
เขาไม่เสียงไอ้พูดเบาๆหรือกูเอ๋อ
ลู่
มึงเออมึงเออมึงเอ้ยเสียงเบาเฉย ไม่รู้อะมึงเอออะ กูบอกมึงเออมึงเอออะไร
อาวีไหม
เขาว่างั้นอะ
ไปไอ้ตูนไอ้ตูนเร็วๆ
อืม อาวี
ไปไปวะเร็วๆ นี่ยิงไม่หยุดเลย
ไม่ช่วยกูประกอบดิ อุตส่าห์กูเสียเงินลงทุนเลยนะเนี่ย
ทำไมกดเกมไม่ได้วะ
มึงก็เอาไปห่างๆกันเนี่ย
เออ แม่งโคตรเกะกะเลยอีตัวอีตัวอีเนี่ย นี่กูอีแขกเลย เห็นแล้วเราสโตนมีอะไรบ้างวะนะ
คนมันนะแบบคนขับหัวแตกอะ
เอาไฟไหมเฮ้ยเอานี่ดีกว่าตะเกียง
ไฟก็ตอนคืนก็ไม่น่าได้ใช้หรอกก็น่าจะ หนีกลับบ้านไปเลยอะ
ตะเกียงไงเวลามันลงบ้านนู่นนี่ไง <coughs> เออตัวแม่ง
ถือแต่ตะเกียงอะนะ
พวกกูแม่งรู้วิธีใช้นี่แหละเด้
อะไรอะ
ไอ้ระเบิด
อะไรอะระเบิดอะไร
<laughs> เจอแล้ว ระเบิดเอระเบิดได้ไหมอ่ะ
ยังไงวะ
ไอ้ที่มึงไอ้ที่ตอนนั้นที่อะไรอะไรนะไอ้เจียน่ะมันตายแหละ
เออ
ไอ้เจ๊ไอ้เจมันเตะใส่ไฟไอ้เหี้ย
กูหันหลังชี้ไปไม่กูหันหลังไปพอดีแล้วกูเจอฉายไอ้เจมันเดินเตะระเบิดอะกูแล้วมันก็ชี้ เจบอก
เหี้ย
แล้วกูถามแล้วกูถามเอ้ยไอ้เจมส์คิดระเบิดดิ
เสียงอะไรวะ ไอ้เจ แล้วไอ้เจพูดอะไรสิ
มันบอก ไม่ มันบอกไม่ไอ้เหี้ย เดินเตะระเบิดใส่ไอ้เหี้ย
โคตรมันอะ ตุ้มอะ เอาไงต่อเนี่ย
ถ่านจะหมดยัง
เดี๋ยวเขาไปรู้เชื้อเพลิงกับนู่นก็ได้บ้านอะเมืองอะเมือง ป๊อกโอเคไปเมืองเลย
แม่งมันปิดทัศนวิสัยกูอะ
ปลอดภัยกัน มึงเห็นยังไงมึงเห็นข้างๆไหมล่ะฝั่งขวาจอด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 
อะไรอะ
กูจะเห็นได้ไง แม่งโคตรเทมาโฮเลยอะ อยู่ซอดมาเบช
จบแล้ว นี
เฮ้ย่เฮีย
เออไม่ทันเลยเฮีย
เอ้ยมากูเหี้ย มันยิงมากูไอ้สัส
เอ้ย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 อ่า
เหี้ยมันยิงมากู
ไม่ต้องกลับหรอกมึงอะลาก่อนเว้ยลาขาดแล้วเว้ย
เอ้ย เนี่ย
ครับ
กูมี กูมีม้าเลย
แม่งโคตรเทมาโฮเลย เทคมาโฮเนี่ย
กูเดินอย่างโจรแล้วไม่ได้ยิงม้าแม่งเลย
มีบาดบอกกูตาเลยกูมองไม่เห็นเหี้ยตอนเนี้ย
ไปเมืองเลยไปเมืองเลย
แม่งเอาเล็งมาปิดหน้ากู
เอ้ยเดี๋ยวมึงหัวแตกนะ
ยิงกัน อุ้ย
เฮ้ยด้านขวาอะไรวะ
มีกระท่อม
ด้านไหน
ไอ้พวกหมาป่าไอ้เหี้ยเกลียดหน้าพวกมึงไอ้สัตว์กูยิงแม่งยิงแม่งว้า
หมา ไปเมืองเถอะไปเมือง ตรงไปเมืองเลย
ตัวไปเมืองเลย
ซ้ายยาวอ่อนเออนั่นไง
ไอเนี่ย เจ เราจะโตเนี่ย
น่าจะใช่แล้วก็ลมสลายแล้วล่ะ
อืม
เนี่ยเห็นเชื้อเพลิงไหมเนี่ย
เออ ไปลงขนาดนั้นอ่ะ
เออ พอ
อืม โอ้ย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  กูโดนโถม
กูมีของฉุบมีไหมน้อง
มีกูซื้อติดตัวไป
โอเคโอเค
แม่งสี่ห้าตัวลุมโถมทางฝั่งซ้ายกูแล้วกูตาบอดชั่วคราว
เอ๊ะอะไรเนี่ย เอ๊ะอะไรเนี่ยกระสุนเลย โอ้ไม่มีอะไรแม่งเป็นชิ้นเป็นอันเลยวะ
เพื่อนมึงทำกู
โอ้ย แม่งมืดเร็วจังวะ
เฮ้ยมีแผ่นเหล็ก
เดี๋ยวนะรีบเก็บของรีบเก็บของแล้วรีบไปไป
กับ
เชี่ยขึ้นสีเลือด
เฮ้ยอะไรวะ มียาเมื่อกี้เห็น นี่ไง กับอะไรวะ
รีบเก็บของรีบเก็บของเลยรีบไปไอ้เหี้ยแม่งขึ้นสีเลือดไอ้เหี้ย
มีเท่าไหร่วะ กูมี2 ชิ้น 1
ไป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 โอ้โหมันไกลด้วยนะประเด็น
2 3 4
อ๋อไอ้พวก เชื้อเพลิงซีเคปไปด้วย เฮ้ยแวมไพร์
คืนแวมไพร์อะ จะรูดไหม
ของกู
จะเก็บ
ไป
เอ
แวมไพร์ไหม
ดีกว่าเนี่ย
รุดบานเลยนะ
ไปดีกว่า
เฮ้ยแวมไพร์ทางไหน
ไปเลยไปเลยไปเลย
เหี้ยแม่ง
เมื่อมันมีแค่แม่ไพ่อะไรเงี้ย
แต่
มันมี
ถ้า
อะไรล่ะ
คืนแดงน่าจะแวมไพร์มั้ง
เก็บ
อืม เราไปไปเลยไปเลยไปเลยไป
โอ้ ไร เหี้ยไรโนอยู่นะ
เดี๋ยวนะ ไอ้น้ำล่ะ
กูโก้ตายหล่นไปอยู่โก้ตายทอง
โอ้ยเหี้ย อะไรเนี่ยไม่มีอะไรบ้างเนี่ย เหี้ย
เฮ้ยตาย
ไม่ลวงใช่ไหม
เป็นไร
โอ้ยเหี้ยตีนกู เคลียร์กับพื้นเลยไหลไปตามพื้นเลย
มึงอยู่ตรงไหนเลย
เอาน้ำขึ้นมาก่อนไหมเดี๋ยวแม่งบักแล้วก็ ไหลไปเลย
เออจริง ขึ้นมาขึ้นมาเล่าขึ้นมาเร็ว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  เฮ้ยมันพายมันพาย
เอ้ยเหี้ยเป็นไรมันพุ่งวะ
มันพายอยู่ด้านข้างล่างด้านซ้ายมึงอะเนาะ
ไปเลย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 
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยวะ
เหี้ยยิงติดไม้
อ่ะตายละ
ยิงโป่งโป่งยิงติดไม้
เซมาปลาเซมา เซมาปลาไหล
เออ จะชาละจะชาละอีกอีก
ไอ้เหี้ยเอาเหยียบหมาตายละไอ้เหี้ย
อีกอีกอีกเอออีกหนึ่งหนึ่งอีกหนึ่งนาที
อืมกูบักละไม่ใช่บักนะกูอยู่แบบเดิมนะกูขับมึงก่อนถึงเมืองหลด
ไอ้เหี้ย ขับจนกว่าจะเช้าอ่ะเออเช้าละ เฮ้ยมันไม่เห็นพระจันทร์วะ
ข้างบนเดี๋ยว บนหัวนู่นนะ
มันไม่เห็นไอ้เหี้ยตอนกูมองมันไม่เห็น
มึงตีราคาเลย
เช้าละเช้าละ
ตอนกูมองข้างนอกมันไม่เห็นไง
มันเมฆบังหรือเปล่า
เออเนี่ย ไม่รู้น่าจะ ไอ้ดับขึ้นมากันดิ เออเฮ้ยมีบ้านอยู่รูดก่อนไปยังไงก็เช้าแล้ว
ไปเมืองใหญ่ดีกว่าไหม
เออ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 เพื่อนเพื่อนกูล่วงกูล่วง
ไอ้ตัว
เอา
ร่วง
เอามาไปหลับมาเลย จะเช็คมาหัวเนี่ย โอ้ยระหว่างรอเนี่ยก็อันนี้ไป ดูก่อน
เดี๋ยวกูยัดเดี๋ยวเอาเชื้อเพลิงไปยัดอะ
นี่มีอะไรบ้างวะเนี่ย
เอาไอ้ตัวนี้มันยังมีชีวิตอยู่เหรอ
โอ้ย เฮ้ยมีฐาน
โอ้
มีเก้าอี้มีเก้าอี้
ไอ้ฟนุฟนุทำไมตัวนี้อ่ะทำยังไง
เฮ้ย
<laughs>
โอเค กูมีอะไรบ้างมา
มีเก้าอี้โอเค
อ๋อนี่ไง
โอ้ย เยอะเยอะแล้วเนี่ย
อันนี้ติดไหนเดีย
ไอ้เหี้ยกูเนี่ยแบบโคตรทรงพลังอ่ะ
นี่เลยไม่รู้จะติดไหนอ่ะ
ไปไปไปเฮ้ยพูดไอ้เหี้ยมึงมัวแต่ติดตรงนี้อยู่มันเสียเวลาชิบหายเลย
มันมีถ่านไงเมื่อกี้เนี่ยกูเลยเก็บถ่านก่อน
เฮ้ย ไม่ทัน
ถ่าน3 เม็ดเลย อันละเท่าไหร่20 บาท หลวงกระชังแม่งไอ้เหี้ย <laughs> ของละ5 บาทไอ้เหี้ย
โอ้โอ้โอ้จอกูวืบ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 ไอ้ห่ากูโดนคบเพลิง
โอ้ยมันจะข้ามอีกแล้ววะ